สวัสดีครับ นี้คิม Tiresbid รีวิวยางกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้คิมจะมานำเสนอยางที่ราคาประหยัดแต่ว่าคุณภาพดีนะครับ กับนี่เลยครับ ยี่ห้อ Dayton นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกัน เฮ้ย ยาง Dayton เนี่ยเป็นของที่ไหนใครเอาผลิตอยู่ดียางจีนหรือเปล่า จริงๆแล้วเป็นยางที่มาจากแบรนด์อเมริกาครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย Bridgestone เนี่ยนำเข้ามาผลิตในประเทศไทยแล้วทำทุกๆอย่างเกี่ยวกับยี่ห้อ Dayton เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Bridgestone เนี่ยผลิต Dayton ออกมาเนี่ยก็มี2 pattern นะครับ pattern หนึ่งสำหรับยางรถเก๋ง แล้วก็อีก pattern หนึ่งสำหรับยางรถกระบะและรถ SUV ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ในกลุ่มราคายางประหยัดที่แทบจะทุกรุ่นทุกไซส์ของรถญี่ปุ่นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คิมก็เลยอยากมาแนะนำยางยี่ห้อ Dayton by Bridgestone เนี่ยให้เพื่อนๆกันนะครับทั้ง 2 รุ่นทีเดียวเลย อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือยาง Dayton นะครับรุ่นนี้เป็นสำหรับยางรถเก๋งนะครับชื่อ DT30 ส่วนยางกระบะและรถ SUV ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชื่อ HT100 นะครับผมเรามาเริ่มกันก่อนที่ยางรถเก๋งก่อนละกันนะครับ ยางรถเก๋งเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าบ้านเราเนี่ยมันมีตั้งแต่ขอบ 14 ถึงขอบ 17 18 เลยใช่ไหมครับ ซึ่ง Dayton by Bridgestone รุ่นนี้เนี่ยก็ทำมาครอบคลุมทุกไซส์นะครับ ตั้งแต่ไซส์เล็กนะครับ อย่างเช่น 185 6 54 ตัวนี้เนี่ยก็ทำมานะครับ ขึ้นไปยางรถเก๋ง Vios อย่าง 185 60 15 195 55 195 50 15 ตัวนี้ก็มีขอบ 16 อย่างพวกรถ Altis อย่าง 205 5 56 พวกนี้ก็มีขึ้นไปอีกอย่างพวก Camry 215 60 16 ก็มีนะครับ ยังไม่พอยางอย่างรถ Compact อย่างพวก HRV อย่างใช้ 215 557 Dayton DT 30 ก็มี แต่โดยปกติทั่วๆไปยางราคาประหยัดเนี่ยไซส์ขอบใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมีน้อย แต่ว่า Dayton DT 30 ขึ้นไปถึงขอบ 18 ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเนี่ยที่ใช้ยางอย่างเช่นแบบ Mazda 3 นะครับ ที่ติดขอบ 18 มาอย่างเช่น 225 4 58 พวกนี้ยาง DT 30 ก็มีจนถึง 235 40 18 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า Dayton DT 30 เนี่ยครอบคลุมทุกไซส์จริงๆ โดยเฉพาะสำหรับรถญี่ปุ่นนะครับ ส่วนต่อมาตัว HT 100 HT 100 เนี่ย Bridgestone เขาค่อนข้างทำการตลาดได้ดีอยู่แล้วในกลุ่มกระบะกลุ่มรถ SUV ซึ่งเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยยางไซส์ไหนเนี่ยเป็นไซส์ตลาดของกลุ่มนี้นะครับ ซึ่ง Dayton HT 100 by Bridgestone รุ่นนี้เนี่ยก็มีตั้งแต่ไซส์ 245 70 16 265 70 16 265 6 57 265 60 18 แล้วก็ 265 50 20 ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่ามันมียางกระบะตั้งแต่ไซส์ 245 ขึ้นไปถึงขอบ 20 265 10 20 ซึ่งเป็นไซส์ standard ทุกเบอร์เลยของ Bridgestone ที่เคยทำอยู่นะครับ ก็มาตอบโจทย์ทั้ง 2 กลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับ Dayton DT30 แล้วก็ ยางรถกระบะ ยางรถ SUV นะครับ เป็นรุ่น HT100 นะครับผม ต่อมาคิมก็จะพูดถึงเทคโนโลยีว่า Dayton เนี่ยเฮ้ยมันมีเทคโนโลยียังไงบ้าง เพราะว่า Bridgestone ผู้ผลิตทั้งทีใช่ไหมครับ เทคโนโลยีก็ต้องดี ยางก็ต้องได้คุณภาพ แน่นอนครับ มันก็ต้องมาควบคู่กับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว Dayton DT 30 ก่อนนะครับผม ยาง Dayton DT 30 เนี่ย เทคโนโลยีหลักๆเลยของมันเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างนะครับ 2 แบบ นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยึดเกาะถนนครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายาง Dayton DT 30 รุ่นนี้เนี่ยบริเวณไหล่ยางเนี่ยเขาจะออกแบบแบบหักมุม ไอตัวการออกแบบแบบหักมุมตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลช่วยยังไง มันจะช่วยทำให้บริเวณไหล่ยางตัวนี้เนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนได้เยอะขึ้น พอสัมผัสกับพื้นถนนได้เยอะขึ้นมันส่งผลยังไงบ้าง มันส่งผลอย่างแน่แน่นอนเลยครับว่าเรื่องเกาะถนนเนี่ยต้องดีนะครับ เหมือนเพิ่มพื้นที่ในการเกาะถนน ธรรมดาโดยปกติเนี่ยหน้ายางเนี่ยจะเกาะถนนบริเวณแค่ตรงกลางใช่ไหมครับ แต่ถ้าไหล่ยางเนี่ย ช่วยเพิ่มพื้นที่ในการเกาะพื้นถนนได้อีกเนี่ยก็จะทำให้หน้ายางเนี่ยสามารถเกาะถนนได้เต็มหน้า ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ยาง DT 30 เนี่ยเกาะถนนได้ดีนะครับ ส่วนต่อมานะครับในเรื่องไหล่ยางที่ทำแบบหักมุมแล้วเนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างก็คือ ปกติเนี่ยการรับน้ำหนักเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงกลางใช่ไหมครับ พอมันรับได้กระจายได้เต็มหน้าแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าการรับน้ำหนักเนี่ยมันทำได้เต็มหน้า ซึ่งจะส่งผลยังไง มันเหมือนกับสามารถกระจาย แบ่งเบาภาระไม่ใช่เฉพาะที่หน้ายางอย่างเดียว พอแบ่งเบาภาระเสร็จปุ๊บแปลว่าหน้ายางเนี่ยจะสึกเสมอกัน พอสึกเสมอกันปุ๊บแปลว่าอะไรเราใช้งานได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ไม่มีตรงกลางสึกอย่างเดียว หรือว่าตรงไหล่สึกอย่างเดียว แต่ว่ายาง Dayton DT 30 ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้สึกได้ทั้งหน้าแล้วก็สึกเท่า ๆกัน จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้งานได้อย่างเต็มที่และคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ส่วนต่อมาเทคโนโลยีที่ 2 จริงๆไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับ เป็นรูปลักษณ์ของลายดอกยางประเภทของดอกยางครับ ตัว DT 30 รุ่นนี้เนี่ยเป็นลายดอกยางแบบทิศทางเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยว่าลายดอกยางแบบทิศทางเดียวกันจริง ๆ แล้วเนี่ยข้อดีของมันก็คือเรื่องของการเกาะถนนและการรีดน้ำนะครับ ตัวนี้ Dayton DT 30 ตัวนี้ก็ออกแบบออกมา ให้มีการรีดน้ำที่ดี การเกาะถนนที่ดี ให้ทำเป็นลายดอกเป็นแบบทิศทางเดียวแบบ rotation ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะรู้ได้เลยว่า เอ้ยพอใช้งานตัวนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยเกาะถนนดีนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น 2 ข้อหลักๆนะครับของยาง Dayton DT 30 by Bridgestone นะครับที่เป็นโฟกัสเป็นเทคโนโลยีหลักๆออกมานะครับ ส่วนต่อมาเป็นยาง HT100 Dayton by Bridgestone นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจริงๆ อย่างที่ผมบอกไปมันจะมีอยู่ 5 ไซส์นะครับ 2 4 5 70 16 2 6 5 70 16 2 6 5 6 5 17 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 2 6 5 60 18 2 6 5 50 20 ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยยาง HT100 เนี่ย ก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทอีกครับ ยาง HT100 เนี่ยมันจะมี 2 แบบก็คือลายดอกยางแบบสมมาตรกับอีกแบบหนึ่งก็คือลายดอกยางแบบทิศทางเดียวกัน นะครับซึ่งเขาจะแบ่งเป็นไซส์ครับถ้าอย่าง HT100 ไซส์ที่เป็นดอกยางทิศทางเดียวกันก็คือจะเป็นไซส์265 60 18 แล้วก็ 265 50 20 ซึ่งเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเป็นกลุ่มรถแบบ Fortuner หรือว่ารถ Mu X ไซส์ใหญ่ๆอย่างนั้นไปแล้วนะครับก็จะเป็นดอกยางทิศทางเดียวกันแต่ว่าไซส์อย่าง standard อย่างกระบะ Highlander 265 70 16 265 65 17 พวกนี้ก็จะเป็นดอกยางแบบสมมาตรนะครับสามารถได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับใส่ได้หมดนะครับการใช้งานทั่วไปนะครับเรามาพูดถึงเทคโนโลยีกันว่าเฮ้ยแล้ว HT100 รุ่นนี้เนี่ย Dayton รุ่นนี้เนี่ย มันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างหรือว่าเขาใส่โฟกัสตรงไหนเนี่ยออกแบบแบบไหนนะครับที่ทำให้ยาง HT100 Dayton by Bridgestone ตัวนี้ดีนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้ามาใกล้ดูบริเวณลายดอกยางครับข้อแรกเลยก็คือเรื่องของ พื้นที่สัมผัสของหน้ายางกับพื้นถนนครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยตรงบริเวณตรงกลางร่องดอกยางของ Dayton HT100 รุ่นนี้เนี่ยจะเพิ่มพื้นที่ในการเกาะยึดเกาะกับถนนมากขึ้นพูดง่ายๆเหมือนกับว่าเขาเพิ่มผิวสัมผัสระหว่างหน้ายางกับพื้นถนนเนี่ยตรงร่องตรงกลางเลยเพิ่มมาเป็นแถบเลยครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ทำให้ เนื้อยางเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนได้ดีก็จะทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยทำได้ดีนะครับส่วนข้อที่2ข้อต่อมาเนี่ยร่องดอกยางบล็อกดอกยางลายดอกยางตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูอีกทีนึงเพื่อนๆจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยมันพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่องรีดน้ำของยี่ห้ออื่นๆเนี่ยมันจะเป็นทิศทางมันจะเป็นทางเดียวใช่ไหมครับแต่ว่า HT100 ตัวนี้เนี่ยพยายามออกแบบทำให้การระบายน้ำเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นพอการระบายน้ำให้ดีขึ้นจะส่งผลยังไงการเกาะถนนเวลาวิ่งถนนเปียกเนี่ยก็อาจจะไม่ทำให้เหินน้ำนะครับหรือว่าเวลาเบรกเนี่ยบนถนนเปียกก็จะทำได้สั้นลงส่วนสุดท้ายของเทคโนโลยีของ Dayton HT100 รุ่นนี้ก็คือเรื่องของเสียงครับเพราะว่าโดยปกติยางกระบะทั่วๆไปแล้วเนี่ยเสียงจะค่อนข้างดังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ย Dayton เนี่ยก็ไม่ได้ลืมไปว่าเอ้ยยางกระบะเนี่ย คนใช้ทั่วๆไปจริงๆแล้วก็ต้องเฮ้ยโฟกัสเรื่องของเสียงด้วย แต่ว่าอย่างที่คิมเคยบอกไปว่าเสียงส่วนใหญ่ที่เสียงยางหอนเนี่ยเกิดจากบริเวณไหลยางยิ่งไหลยางเนี่ยมีลมผ่านมากเท่าไหร่ก็จะทำให้เสียงหอนเนี่ยดังมากนั้น แต่ว่า Dayton รุ่นนี้ HT100 รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบบริเวณไหลยางครับ ให้มีการไล่ระดับมีทั้ง ดอกเล็กดอกใหญ่ตัวนี้เนี่ยส่งผลต่อเรื่องความถี่เสียงที่ออกมาจะทำหน้าที่กลบกัน พอกลบกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเสียงที่ออกมาจริงๆสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงที่เงียบลงแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยยางกระบะเนี่ยมันไม่ได้เงียบ ไม่ได้พรีเมียมเหมือน กลุ่มแบรนด์บนๆนะครับตัวนี้เนี่ยเสียงก็เงียบลงแต่ว่าไม่ได้เงียบแบบสุดๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีหลักๆ3อย่างนะครับ ของ Dayton HT100 by Bridgestone นะครับก็จะมีเรื่อง พื้นที่เนื้อสัมผัสหน้ายางนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับร่องรีดน้ำที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องเสียงที่บริเวณไหลยางเนี่ยพัฒนาขึ้นมานะครับส่วนต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของ EU Label ของ ยางทั้ง2ลายดอกนะครับเรามาเริ่มที่ EU Label ของตัว Dayton DT30 ก่อนนะครับก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยเกรดแต่ละเกรดเนี่ยในเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันแตกต่างยังไงนะครับอย่างเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ A ถึง G เนี่ยแตกต่างกันอยู่ 7.5% A นี่คือประหยัดที่สุดนะครับ G คือใช้พลังงานมากกว่า A อยู่ 7.5% นะครับ เรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกก็เป็นเกรด A ถึง G เหมือนกันนะครับความแตกต่างก็อยู่ที่ 18 เมตรนะครับ แบบเบรกล็อกเลยนะครับส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องเสียง ก็จะมี 3 ขีดนะครับก็คือถ้าขีดแรกก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เงียบมากอันที่2เนี่ยอยู่ในระหว่างว่าเงียบกับไม่เงียบนะครับอันที่3ก็คือเสียงดังนะครับผมพูดง่ายๆนะครับส่วน DT30 รุ่นนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ย เทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ยมันส่งผลดียังไงบ้างนะครับอย่างแรกเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ อาจจะต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Dayton DT30 เนี่ยไม่ได้เป็นยางที่พรีเมียมหรือโฟกัสในเรื่องของการประหยัดน้ำมันสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยตัวนี้ได้อยู่ที่เกรด F ซึ่งถามว่าเฮ้ยเกรด F มันแย่ไหมมันไม่ได้แย่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ายางที่อยู่ในตลาดบ้านเรานะครับอยู่ในเกณฑ์ A ถึง G เนี่ยแปลว่ายางเนี้ย ผ่านคุณสมบัติของมาตรฐานไทยว่าเฮ้ยอยู่เกณฑ์เนี้ยรับได้ไม่ได้กินน้ำมันมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ประหยัดน้ำมันมากเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องการ เบรก บนถนนเปียกนะครับแบบหยุดกระทันหันนะครับว่าเอ้ยตัว Dayton DT30 ทำได้ดีขนาดไหนนะครับก็ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่เกรด E ถามว่าเฮ้ยมันแย่ไหมผมว่ามันไม่ได้แย่นะครับสำหรับยางที่สมรรถนะเท่านี้ราคาประมาณนี้นะครับราคาประหยัดอยู่ที่เกรด E ก็ถือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานทั่วไปในเมืองไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับยังไงเบรกพวกนี้เอาอยู่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเรื่องเสียงนะครับก็ถือว่าอยู่ใน standard ครับอยู่ที่ 2 ขีดก็อยู่ใน standard ฉะนั้นเนี่ย Dayton DT30 รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ในกลุ่มยางราคาประหยัดแล้วก็ใช้งานทั่วๆไปส่วนต่อมามาดู EU Label ของตัว Dayton HT100 กันบ้างนะครับก็จริงๆเกรดมันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้เนี่ยก็ได้อยู่ที่เกรด E นะครับส่วนเรื่องระยะเบรกบนถนนเปียกก็ได้อยู่เกรด E ก็ถือว่าทั่วๆไปส่วนเรื่องเสียงเนี่ยก็อยู่ที่ 2 ขีด เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าทั้ง Dayton DT30 กับ Dayton HT100 2 รุ่นนี้เนี่ย ไม่ใช่ยางที่ High Performance อยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนใช้งานทั่วๆไปเนี่ยโอเค สุดท้ายนะครับเป็น Tiresbid รีวิวนะครับว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเหมาะสมกับเพื่อนๆที่ชอบใช้รถสไตล์ไหน อย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนแรกนะครับว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีงบประมาณที่จำกัดตัว Dayton by Bridgestone ทั้ง 2 ตัวเนี่ย ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน อย่างที่ 2 ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆใช้งานในเมือง ไม่ได้ใช้งานที่สมรรถนะสูง ไม่ต้องการที่จะโอ้โหขับเร็วมากมายนะครับ100 120 ยางพวกนี้เอาอยู่อยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไร สุดท้ายที่สำคัญที่สุด ถ้าเพื่อนๆอยากหายางที่มีคุณภาพดีนะครับอาการที่บอกว่าเฮ้ยใช้ยางจีนราคาถูกแล้วยางบวม ยางสึกหมดดอกเร็ว 2 รุ่นนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน ภาพรวมเนี่ยคิมอาจจะให้คะแนนอยู่ที่แค่ 3 ดาวนะครับ ถือว่าใช้งานได้ทั่วๆไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าคิมอยากจะชูเลยก็คือเรื่องของ budget ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย save แน่นอนนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูนะครับว่า Dayton DT30 กับ Dayton HT100 รุ่นนี้เนี่ยได้ดั่งใจอย่างที่คิมพูดหรือเปล่า วันนี้ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ